นี่ครับผมสิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นนี้นะครับผมถูกจัดอยู่ในประเภท กริชโบราณนะครับเพื่อนๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้ รับฟังแล้วก็รับชมนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมมาใน นะครับนี่ครับผม นะถ้าสมมุติว่าผมไม่เอามาออกมาอธิบายหรือว่าไม่ออกมาให้ชมเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ไม่รู้ว่ามันมี แล้วก็บางท่านอาจจะรู้ว่ามันมีแต่ไม่เคยเห็นนะวันนี้ก็ได้เห็นแน่นอนครับถ้าให้ผม ให้เพื่อนเดานะแน่นอนครับหลายๆท่านอาจจะเดาไปในทางทิศทางเดียวกันนะฮะว่ามันคือ ดาบโบราณนะครับแต่ นะครับ ที่จริงแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นนี้นะครับผมถูกจัดอยู่ในประเภท กริชโบราณนะครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมกริชมันใหญ่อะใหญ่มากนะเหมือนดาบเลยใช่ครับผมกริชประเภทนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายๆดาบนะครับมีลักษณะใหญ่เพราะว่าโดยปกติทั่วไปนะครับกริชเนี่ยจะมีลักษณะแบบ เล็กๆนะฮะกระทัดรัดนะสามารถเหน็บได้แต่อันนี้ใหญ่เหมือนดาบเลยนะครับผมกริชซุนดังแบบนี้นะครับจะนิยมใช้ใน ชาวมุสลิมโมโรในหมู่เกาะมินดาเนาของประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมนะซึ่งลักษณะพิเศษแน่นอนนะครับผมนะมีลักษณะ ใหญ่นะครับแต่มันก็มีเอกลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองอยู่นะในเรื่องของด้ามนะครับ ด้ามนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะด้ามจะเป็นลักษณะประมาณนี้ส่วนใบนะครับมีแบบ ตรงแบบคดเหมือนกริชทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็ ส่วนฝักเนี่ยมันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะบางทีก็ไปเจอ รูปแบบแบบ ซารีบูรันนะครับผมแล้วแต่นะส่วนตัวผมคิดว่า แล้วแต่ว่าจะถูกสร้างที่ไหนนะครับถ้าถูกสร้างที่ ตานิงก็จะทำเป็น แบบของตานิงนะครับผมนะครับ โอเคครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมนะแล้วก็ได้ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า กริชที่มีลักษณะคล้ายๆดาบก็มีนะครับผมนี่ โอ้โหถือว่าใหญ่มากนะครับผมนี่ นะส่วนเล่มนี้นะครับด้ามตรงนี้จะเป็นงาช้างนะครับด้ามตรงนี้จะเป็นงาช้างนะครับผมนะส่วน ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเป็นเงินหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นใบตรงแบบนี้นะฮะ มันมีแบบ คดแล้วก็แบบตรงแต่นี่ใหญ่มากโอ้โหเหมือนดาบเลยแล้วก็ลักษณะ คือโดยทั่วไปอ่ะกริชนะครับวิธีการใช้งานอ่ะโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้วิธีการแทงใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะใช้วิธีคล้ายๆกับดาบนะด้วยการฟันนะฟันแล้วก็อาจจะแทงก็ได้นะครับแต่ว่าผมดูลักษณะแล้วน่าจะใช้การฟันมากกว่านะ นี่ใหญ่มากครับผมก็ ผมก็เลยให้ มาให้เพื่อนได้ชมแล้วก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ